เอาล่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับช่องไมเคิลนะครับ วันนี้ผมก็จะมา cast เกม Mobile Suit Gundam versus นะครับ กันดั้ม versus กันดั้มนะครับ Next ครับนะครับผมแม่ กันดั้มต่อสู้กันนั่นแหละครับ Next Plus ด้วย แต่เกมอยู่ในเครื่อง พี เอส พี นะครับ Emulator พี เอส พี นั่นแหละนะครับผม เราโหลดไปเล่นดู แต่ก็มันหันได้แค่นี้นะนี่นี่หันได้แค่นี้นะครับ มันได้แค่นี้จริงๆนะครับ จะบางนิดนึง ก็ได้อยู่นะ อืม เดี๋ยวกดผิดกดผิดก็กด โอ อันนี้ไม่ใช่ story นะครับ อันนี้จะมาเล่นเป็น อันนี้มาเล่นแบบเออเหมือนกับโหมดดวลกันนะครับ โหมด battle mode นะครับอะไรอย่างเงี้ย เออ เอาแบบไม่มีทีมเนาะเนี่ยมันไม่มีทีมนะครับอ่า Battle Royale อย่างงี้ดีกว่าเออ เล่นไม่มีทีมเนาะ เอาแค่สองตัวก็น่าจะพอมั้ง นี่ลดได้อ่า ร้อยนะครับมือมากล้องมานิดหนึ่ง แล้วก็คราวนี้ เดี๋ยวก็ดูนะ ปึ๊บปึ๊บอ่ากลับมาเหมือนเดิม ตีเหมือนเดิม อ่า ตัวไหนดี ดับเบิลโอไหมเดี๋ยวลองไหม เออดับเบิลโอเนี่ย โอเค เหมือนกัน easy แล้วกันเอาง่ายๆ เข้ากันผมมาเป็นสุ่มแล้วกันสุ่มตัวให้ กดสตาร์ทกดแล้วกดสตาร์ทนะครับ ทีนี้ผมก็จะมา ปรับเปลี่ยนนี้ดูนะ ดูแล้วปรับเปลี่ยนดู ไม่ต้องเต็มที่หรอกเอาลดลงหน่อยแล้วกัน ห้าสิบ ไม่มีเวลาจำกัดนะครับผมอ่านี่คือเวลา เวลานี่ หนึ่งยกพอนะครับ หนึ่งยกก็นานแล้ว มานี้แล้วกัน
ガンダムがこの戦場に立ち入る。
ไม่ได้เลือกเพลงนะมาสุ่มเพลงให้เลยเลือกเพลงก็ได้นะ แต่ว่านี่มันสุ่มเพลงให้เลยนะครับ ติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ยไม่รู้ ทำไมโอ้ทำไมตัวนั้นมันดูโหดจังเลยอาวุธครบเลยอ่ะยอด เออเออโอ้โห โหนี่ขนาดเล่นแต่พระโอเนี่ย นี่ มันแค่จริงเหรอ กดควบสี่เหลี่ยมกับ X เป็นการที่ถ้าไม่ตายนะครับ ถ้าไม่ตายเราคือการซ่อมนั่นเอง ปุ๊บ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 นี่การซ่อมเป็นไงเจ๊การซ่อมนี่ อยู่แป๊บเดียวนะครับ โอ้ยเลือดเลือดเลือดจะหมดละ เลือดข้างล่างนะครับ armor ข้างล่างเห็นไหมมันเหลือยี่สิบสองละ นี่
パワーがダウンしている。
เดี๋ยวหมดหลอดหลอด หลอดสีแดงคือมันหลอดสีเขียวคือเรานะครับถ้าหลอดหมดก็คือฝ่ายแล้วฝั่งนั้นก็แพ้ไปนะครับ
ミッション終了。エクシア、帰還する。
อืม บอกแล้วเองก็นานแล้ว ออกกันนะครับ นี่ เอาตัวไหนบ้างเอาตัวไหนบ้าง เลือกตัวไหนดี กันดั้มนะกันดั้มนี่ ผมก็ชอบกันดั้มนะเล่นไปเรื่อยนะครับ เล่นสักหน่อยแล้วกัน เพราะเวลาคลิปเพิ่งห้านาทีเอง เล่นได้อีกอยู่นะครับ สนุก ตัวนี้ไม่เคยเห็นน่ะลองไหม ลองดูไหม อย่างนี้เนาะ เราเลือกเนี่ย อ่ามานี้กันให้มาต่ำกว่าปกติสักหน่อย โอเค คราวนี้เลือกเพลง ไหนเลือกเพลงได้ Stand up to the victory ไหมหรือว่า Eternal V ดี ไม่เอาเดี๋ยว เอานี้ดีกว่า เลือกด่านได้ด้วยอ่า ไหนดี ด่านนี้แล้วกัน น่าจะเป็นด่านดับเบิลโออะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ว่าเนี่ยใช่นะครับ ดับเบิลโอแหละ
ママのドレスを着たからこんなことになったの。
เอ๊ะเกมเปลี่ยนเลยเหรอ ภาคชีวิตจะเป็นซีรีส์แล้ว ใช่เต้น เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ตีอืมอืม อืม ทำไมซากูมันโหดจังเนี่ย อืม
しっかりしなければ私。なんて力。
เฮ้ยทำไมตีแรงจังอ่ะ เฮ้ย
落としてしま
เห็นอยู่ใช่ไหมนั่นแหละ นี่ นี่
もっと集中しなければ。
อ๋อกดอย่างนี้จะเป็นการใช้ปืนกลแทนเหรอ ถ้าไม่ตายต้องชาร์จเอาใช่ป่ะ โอ้ ยิงวัวนี่เอง
こんなことをするから。
ชาร์จไปก่อนเลยชาร์จไปก่อนเลย ยิงรัวให้ดู
私
ยิงโต้ได้ไงอ่ะ
しっかりしなければ私。
โอ้เลย ตากูอะไรมันโหดอย่างนี้วะเนี่ย
よし、もう少しだわ。
โหมันจะตายแล้วตายแล้วอีกครั้งเดียว
接近戦だ。
โอ้ ปิดซะ
こちらももう後がないわ。
ว้าว โหมันเก่งอะมันเก่งครับทุกคน เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
あなたたち、仮面をつけなければ
จัส
何もできない男性なんて。
ยังชนะอยู่ โหแต่เกือบไปเนี่ย ตายครั้งเดียวก็ game over แล้วเนี่ย โอเค
こうなっちゃったのよ。こうできちゃったのよ。
ชนะอยู่ นาทีละ อีกแค่หนึ่งตาแล้วกันนะผมจะเลิกกันนะแค่ตาเดียว อ่า มันก็เริ่มนานแล้วล่ะเวลา เอางี้ไหม ดูเท่ดี ยังเหมือนเดิมโอเค ด่าน ยานยานนี่สู้บนยานสู้บนยาน อ่า
仕掛けるから戦い。
พื้นยานซะเลยนะครับ
分かったらどうなの。
โล่ โอ้ใช้โล่เหรอเนี่ย ขอรับตัวไหน เอาตัวนี้เหรอ
甘いよね。
โอ้อาวุธพวกสายอาวุธเยอะนี่ อ๋อใช้อาวุธ วุธตุ้มเหล็ก
逃がさないよ。
เอี่ยง นี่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 โอ้โห โอ้ดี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 
逃がさないよ。
ดูโอ้โอ้โอ้ โอ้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 เตะโอ้ ยอดเลยนี่นี่ นี่โอ้โห
可愛くないのよ。
เฉียวชนเลย เฉียวชนเลยนี่ดิฟดิฟเนี่ยดิฟดิฟคนดิฟคนเนี่ยดิฟคนไปเลยนี่
甘いよね。逃がさないよ。
ชนไปเลย ชาร์จด้วยชาร์จตีได้โอ้ ชาร์จยิง แล้วชาร์จพุ่งชนที่ไหน ได้พุ่งชนใช่ไหม พุ่งชนเลยโอ้ย
子供は引っ込んでろ。
ยอดครับ ยิงยิงนี่โอ้ยิงเลเซอร์ ยิงเลเซอร์ โอ้โคตรเป็นไง โอ้ยิงไม่ตาย
私が間違っていたのか。
โอ้ยิงไม่ตายครับ กดควบเงี้ยไหมเห็นสีไหมนี่กดควบ ยิงไม่ตาย
こだ。
ว่าวุธเยอะดีชอบมาก
落ちよ。
เอาไป
お前たちのせいで
ตามแสงของข้านะ
逃がさないよ。
โอ้
誰にも邪魔はさせないわ。
จะดีนะ
遅いんだよ。
คนมาเลยแล้วกันยา เออเออรัวรัว รัว โอ้นานอยู่
誰にも邪魔はさせないわ。
นี่ตีตีตี นี่ตีนี่ชนะแล้ว
お友達にでも会いに来たのかい？
อยากปิดด้วยค่าแบบยิงนอนแสงเหมือนกันโอ้ขาสองข้อนเลยเมื่อกี้ โอ้กันดาวใช้ล้อไปแบบลื่นเอา
堕落した連中には当然の結果だ。
ยอดเยี่ยม ตัวก็ดูไม่เก่งนะแต่มันเก่งก็ไม่รู้ เก่งเพราะมันมีล้อไง เอาล้อมาทดแทนในสิ่งที่ขาดไปอะเนาะ โอเคนะครับงั้นผมขอ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ ผมมาทดลองระบบเกมให้ดูนะว่ามันมีระบบอะไรบ้างกดอะไรบ้างถึงจะทำให้ตายได้ คือกดควบ กดควบสี่เหลี่ยมกับ X พร้อมกันนะครับ หมดเลยเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยมาเล่นดูแล้วกัน เดี๋ยวนะครับ ไงพอสมควรละ นะครับผม แล้วครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้านล่างด้วยนะครับ และถ้าอยากให้มีอีกหรืออยากให้ทำอะไรอีกก็ คอมเมนต์ไปด้านล่างได้เลยนะที่อยากให้ทำคลิปอะไรว่าเออ อยากให้ผมรีวิวอะไรทำอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ bye bye ครับ เย้ กด subscribe ถึงห้าสิบด้วยนะ